งวดที่แล้วนะครับ เราเด่นที่ 6 กับ 7 มาทั้ง 6 และ 7 ก็คือ นะครับ 706 นะครับ 7 ไปอยู่หลักร้อยทุกคนครับ แล้วก็ 6116 นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เลขเด่นงวดที่แล้ว
แดดแรงมลภาวะหนัก สิวขึ้น ฝ้ากระ จุดด่างดำมาไม่พัก ทั้งที่เราทากันแดดทาครีมบำรุงแล้ว แต่ทำไมผิวยังพัง ต้องนี่เลยกันแดดพนาลาครบจบในหลอดเดียว กันแดดที่ไม่มันไม่อุดตัน และดูแลผิวไปพร้อมกัน มีให้เลือกถึง 2 สูตร แบบแรกคือ กันแดดไฮบริดหลอดสีขาว เนื้อบางเบา ไม่ผสมรองพื้น ตัวนี้วัยรุ่นชอบกันเยอะมาก บอกลาปัญหาสิวผิวแพ้ง่าย ทาแล้วสบายหน้าไม่เหนียวไม่เยิ้ม คัดสรรสารสกัดคุณภาพจากป่าอเมซอน Dragon Blood ช่วยลดรอยแดง ลดอาการอักเสบ ฟื้นฟูผิว ผสานเข้ากับเทคโนโลยีสารสกัดสูตรไฮบริดจากญี่ปุ่น ที่ออกแบบมาเพื่อผิวแพ้ง่าย บางเบาซึมไวไม่วอก แล้วก็ยังมีmarine glycogen จากทะเลโซนเมอร์ติเมลเนียนประเทศสเปน ที่มีความเข้มข้นสูง โดยเน้นปกป้องผิวจากรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าและแสงสีฟ้า เหมาะกับคนที่ไม่อยากแต่งหน้าเยอะ แต่ยังอยากผิวสวยและปกป้องอย่างเต็มที่ ส่วนอีกแบบคือกันแดด BB หลอดสีแดง เนียนเหมือนลงรองพื้นนิด ๆ ตัวนี้ดาราไลฟ์ขายกันเยอะมาก เพราะทาปุ๊บหน้าดูผ่อง คุมมันดีปกปิดรอยสิวจุดด่างดำด้วยมัลติวิตามินคอลลาเจน ฟื้นฟูผิวจากแดดด้วยแอสตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายสีแดงใต้ท้องทะเลลึกเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง จากทะเลแอตแลนติกเหนือ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส สุขภาพดีดูอ่อนเยาว์ไม่ต้องลงรองพื้นหลายชั้น เหมาะสำหรับใครที่เจอปัญหารอยสิว ฝ้ากระหน้าหมอง หรือวันที่ต้องรีบแต่ยังอยากดูหน้าสดใส ปกป้องครบทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าและฝุ่น PM 2.5 ปลอดภัยเหมาะกับผิวคนไทย ลองเลือกแบบที่ใช่สำหรับผิวคุณ และคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงติดใจกันแดดพนาลา สนับสนุนโดยกันแดดพนาลา สนใจติดต่อ Line @พนาลา6395 หรือโทรไปที่ 0801422452 ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง มีโปรลดด่วนโทรเลย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนเลยนะครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีสวัสดีสวีดัตนะครับ วันนี้เป็นเลขเด่นนะครับ ทุกคนครับเลขเด่นของปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆนะครับ ซึ่งทุกคนจะสังเกตนะครับ เลขเด่นของเรานะครับ ต้นปีแรกนะครับ ไม่เคยพลาด นะครับ ต้นปีแรกนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เราเด่นที่ 6 กับ 7 มาทั้ง 6 และ 7 ก็คือ นะครับ 706 นะครับ 7 ไปอยู่หลักร้อยทุกคนครับ แล้วก็ 6116 นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เลขเด่นงวดที่แล้วนะครับ หลายคนนะครับก็ถูกเลขเด่นนะครับ เพราะว่า งวดที่แล้วนะครับวงไว้ให้ด้วยนะครับ ทุกคนครับก็คือ06นะครับนะงวดนี้ทุกคนครับกดแชร์3แชร์นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วทุกคนจะสังเกตนะครับว่างวดที่แล้วนะครับเลขของเรานะครับก็คือเข้าหมดเลยนะครับทางเลขเด่นสุดนะครับก็มา06นะครับ3ตัวตรงงวดที่แล้วทุกคนครับ706 709นะครับสูตร3ตัวตรงนะครับนะ ให้967นะครับมาบนแน่นอนนะเห็น1ตัวนะครับมาทั้ง6และ7นะครับสูตร3ตัวตรงก็เข้า3ตัวตรงเลยนะครับคือ706นะครับงวดที่แล้วทุกคนครับแล้วก็เลขฝ่ามือของเรานะครับก็เข้านะครับเข้าหมดเลย นะครับนี่ทุกคนครับเลขเด่นของเรานะครับ ซึ่งเราวงไว้ให้นะครับ0660นะครับ0660นะครับ0660นะครับก็ มาทั้ง06นะครับแล้วก็60เลยนะครับ มาทั้ง06นะครับแล้วก็60เลยนะครับงวดนี้ทุกคนครับมาลุ้นกันนะครับงวดนี้มาลุ้นกัน ว่า จะวงให้ตัวไหนทุกคนขอคนละ3แชร์ นะครับขอคนละ3แชร์ทุกคนครับ นะครับขอคนละ3แชร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นกันนะครับงวดวันที่17มกราคม2569นะครับ งวดแรกของปีอาจารย์วชิรศักดิ์เด่นเท7กับ8ครับ นะครับอาจารย์วชิรศักดิ์เด่นที่7กับ8ครับผมถามหน่อยครับว่าใครชอบ7พิมพ์7ใครชอบ8พิมพ์8ครับนะครับงวดนี้นะครับ7กับ8นะครับ จะมาให้ทุกคนเห็นแน่นอนอย่างน้อย1ตัวเดี๋ยวเรามาวงกันนะครับว่า7กับ8นะครับผมวงให้ตัวไหนนะครับอ่ะตัวแรกครับ70ครับ70ถามว่าสวยไหมสวยนะทุกคนครับ70สวยติดไว้ก่อนทุกคนครับสวยครับมีโอกาสที่จะมาได้นะครับ7007นะครับงวดที่แล้วออก706นะครับงวดนี้อาจจะมา07ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ71ครับ71นะครับ71ผม ยังไงดีอะแต่ตรงกับเลขปฏิทินนะครับ7117นะครับ ก็ ซื้อได้นะครับแต่ยังไม่ชอบมากที่สุดครับตัวที่2ครับ72ครับ72สวยทุกคนครับ72สวย นะครับนะงวดนี้72สวยนะครับไม่รู้ว่าปีนี้7จะมาอีกหรือเปล่านะครับปีที่แล้วเราให้ถูก79นะครับตรงๆนะครับ779 3ตัวตรงนะครับของปีที่แล้ว นะครับต่อไปครับ73ครับ73ทุกคนครับซึ่งงวดที่แล้วผมไม่รู้นะครับอั้นหรือไม่อั้นนะครับแต่ถามว่า73งวดนี้สวยไหม นะครับก็ยังสวยอยู่ดีครับ นะครับต่อไปครับ74ครับ74ก็ สวย นะครับ74ก็สวยนะครับทุกคนครับต่อไปครับ75 7557ทุกคนครับปีที่แล้วนะครับไม่มาเลยนะ ต่อไปครับ76ตัวนี้ก็สวยทุกคน ต่อไปครับ77ครับ หวยออกวันเสาร์ทุกคนครับระวังเบิ้ล77นะต่อไปครับ78 78ปีที่แล้วออกไหมทุกคนปีที่แล้วออก78ไหมผมจำไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยออกเยอะออกบ่อยมาก ปีที่แล้วออกบ่อยมากทุกคนครับ7887นะครับปีนี้นะครับจะมาตั้งแต่ต้นปีหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับ79ครับโอ้ปีนี้จะมาหรือเปล่าทุกคนครับ7997นะครับ79นะครับงวดปีที่แล้วนะครับต่อไปครับ80ครับ ทุกคนครับต่อไปครับ81ครับ ต่อไปครับทุกคนครับ82ครับ นะครับต่อไปครับ82ทุกคนครับจะออกตั้งแต่ต้นงวดเลยหรือเปล่านะครับ82ครับ ต่อไปครับทุกคนครับ83ครับ83ทุกคนครับปีที่แล้วไม่มาเลยนะ ต่อไปครับทุกคนครับ84ครับ ทุกคนครับต่อไปครับ85ครับ <laughs> ตอนนี้ทุกคนจะงงๆอยู่นะครับทุกคน ต่อไปครับทุกคนนะครับ86ครับ ต่อไปครับ87ครับ นะครับ87งวดนี้สวยนะทุกคนครับ87งวดนี้สวยครับ88งวดนี้ระวังเบิ้ลทุกคนครับ88กับ77นะ77 88 99เนี่ยนะครับน่าสนใจ นะครับ88 77 99ทุกคนครับน่าสนใจนะครับ นะต่อไปครับ89 89ก็สวยจังเลยอะนะครับ89ก็สวยจังเลยต่อไปทุกคนครับ จะวงให้แล้ว มา ตกใจอกตกใจหมดผมลงให้คืนนี้นะครับทุกคน ไม่น้องมันขายกันแดดไงไอเราก็แบบสติสตังเนาะทุกคนครับ70 72 73 76ระวังเบิ้ล77 78 79นะครับ89นะครับ86 82 83กี่หางแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หางครับทุกคนครับ capture
สนับสนุนโดยกันแดดพนาลา สนใจติดต่อ Line @พนาลา6395 หรือโทรไปที่ 0801422452 ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง มีโปรลดด่วนโทรเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ